3 ลัคนาราศีนะคะ ดาวเกตย้ายราศีดวงดีเลิศไป 60 วันค่ะ โอ้โห จะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะคะ ดาวเกตนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ ในวันที่ 9 ตุลาคม เวลา 8 โมงเช้า 46 นาทีนะคะ แล้วลัคนาราศีไหนบ้างคะ จะดีเลิศไป 60 วันหลังจากดาวเกตย้ายในครั้งนี้นะคะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ ดาวเกตสื่อสัมพันธ์ถึงดวงชะตา จะทำให้มีพลังจิตดี เพราะฉะนั้นเมื่อมีพลังจิตดีนะคะ การศึกษาอะไรในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลย โดยเฉพาะศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อสิ่งลี้ลับหรือจิตวิญญาณค่ะ จะพระพุทธศาสนาก็ได้ โหราศาสตร์ก็ได้สำเร็จมากเลย เพราะฉะนั้นดูดวงตัวเองสิคะ หรือมีความรู้เรื่องดวงชะตาไหม ถ้าดาวเกตสัมพันธ์ถึงลัคนาราศีพิจิก สมัครเรียนคอร์สโหราศาสตร์นะคะ กับสยามดวงได้เลยสบายๆนะคะ ลัคนาราศีที่2ค่ะ ลัคนาราศีมีน ดาวเกตอยู่ในภพสุภะค่ะ ภพสุภะแปลว่าความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมุ่งมั่นปรารถนาหวังในสิ่งใด แล้วทำด้วยความตั้งใจนะคะ อิทธิพลของดาวเกตเนี่ยแหละค่ะ จะไปกระตุ้นให้เกิดความสำเร็จอย่างดีเลิศไปอีก 60 วันนะคะ ลัคนาราศีที่ 3 ค่ะ top 3 ของเรา ลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวเกต สัมพันธ์ถึงในภพลาภะแปลว่าอะไรลาภะแปลว่าโชคลาภไง โชคลาภความสำเร็จเกิดจากอะไรคะ การมูค่ะ การขอพร การขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลว่าลัคนาราศีมังกร คิดหวังปรารถนาสิ่งใดเริ่มเลยคิดเลยเนี่ยตอนนี้จะไปมูอะไรไหว้อะไรนะคะ ขอพรเลยค่ะสำเร็จ แต่ทีนี้ก็มีเคล็ดลับการมูค่ะ เป็นเคล็ดลับการมูที่เกิดประโยชน์ทั้ง 12 ราศีสามารถปฏิบัติได้ ดาวเกตคือเลข 9 เลข 9 มีความหมายถึงพญานาคราช เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะลัคนาราศีมังกรนะคะ ราศีอื่นก็ทำได้ ไปมูไหว้ขอพรจากองค์พญานาคราชที่นับถือค่ะ จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธก็ได้ จะเป็นองค์พญาศรีสัตตนาคราชที่นครพนมก็ได้พญาอนันตนาคราชพญาอนันตนาคราชก็ได้ หรือองค์วิรูปักโขนาคราชอธิบดีแห่งนาคก็ได้ หรือจะมีมงคลวัตถุพญานาคราชบูชาประจำตัวในช่วงดาวเกตย้ายโดยเฉพาะ 3 ลัคนาราศีที่ได้บอกไปนะคะ จะเป็นจี้นะเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นแหวนเนี่ยทางสยามดวงเขาก็มีให้นะจัดให้นะคะ เพราะฉะนั้น 60 วันหลังจากนี้ดวงจะดีเลิศถ้ามูไหว้ขอพรจากพญานาคราชค่ะ